สวัสดีครับ ก็มาพบกับมุมมองทางเทคนิคนะครับ เอาภาพสั้นๆก่อนละกันนะครับสำหรับตัวภาพสั้นๆก็คือกราฟราย 30 นาทีนะครับสำหรับกราฟราย 30 นาทีนะครับ เมื่อวานนี้เราก็ให้ดูไปว่ามีการเกิดลักษณะของ bullish divergence นะครับ ก็น่าจะเกิดรอบของการเกิด technical rebound ขึ้นมานะครับ เมื่อวานนี้ก็ rebound ขึ้นมาแถวๆประมาณช่วง 1350 นะครับ ซึ่ง rebound มาที่ 1350 เนี่ย อย่างน้อยเราก็สบายใจได้เปราะหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูภาพในกราฟรายวันประกอบไปด้วยนะครับ เพราะว่าตอนปรับตัวลงมาเนี่ยแถวประมาณ 1350 เนี่ย มันเป็น gap นะครับ ถ้าเกิดเวลามัน rebound ขึ้นมาแล้วมันไม่ปิด gap เนี่ย อันเนี้ยมันจะเสี่ยงต่อ breakaway gap นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราย้อนกลับไปดูเนี่ย ตอนที่เซ็ตแบบลงแรงๆต่อเนื่องแล้วไม่ฟื้นเลยเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะเป็น breakaway gap นะครับ แต่ตอนนี้เราก็เบาใจได้แล้วล่ะว่าโอเค ตรงนี้มันไม่ใช่ breakaway gap ละนะครับ แต่ถามว่ามันจะเป็นการปรับตัวขึ้นแบบต่อเนื่องเลยไหมนะครับ ตอนนี้อาจจะยังไม่ได้มองบวกขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมันจะเป็นการปรับตัวขึ้นแบบต่อเนื่องนะครับ มันต้องกลับมายืนตรงนี้ให้ได้ก่อนนะครับ คือแถวประมาณ 1355 นะครับ เพราะว่าการที่มันหลุด 1355 ลงมาเนี่ยนะครับ แล้วถ้าเกิดมันจะเป็น false break มันก็ต้องกลับไปยืน 1355 ให้ได้ก่อนนะครับ ถึงจะเป็นภาพของการฟื้นตัวต่อเนื่อง ตอนนี้คือแค่เป็นการลบ downside นะครับ แต่ว่ายังไม่ได้แบบเป็นการแบบ เป็นสัญญาณบวกที่มันชัดเจนมากนักนะครับ วันนี้เราก็เลยให้เป็นเชิงของ sideway มากกว่านะครับ ก็แถวประมาณ 1355 1360 ก็คงเป็นแนวต้านนะครับ ส่วนแนวรับเนี่ยเมื่อวานขึ้นมาแรงเนี่ยแถวประมาณ 1342 เนี่ยก็จะเป็นตัวของแนวรับสำหรับ Set Index นะครับ วันนี้ก็มองเป็นเชิงของ sideway นะครับ ถัดมาก็มาที่ภาพของ Set 50 Index Future นะครับสำหรับ Future เนี่ยต้องถือว่าฟื้นได้ดีกว่า Set Index นะครับ เพราะว่า Set Index เนี่ยที่ฟื้นขึ้นมาเนี่ยมันยังไม่ได้กลับมายืนเหนือจุดที่มันเป็นแนวแบบสำคัญสำคัญมากๆนะครับ ส่วนตัวของ Future เนี่ยแถวที่มันเป็นแนวสำคัญเนี่ยประมาณช่วง 820 นะครับแต่ Future เนี่ยตอนนี้กลับมายืนเหนือ 820 ได้แล้วนะครับไอ้ภาพราย 30 นาทีก็คล้ายๆกันแหละ ก็คือตัวของ bullish divergence นะครับ แล้วก็เมื่อวานที่เราคุยไปว่าตัวของ future เนี่ยมัน discount เยอะไปนิดนึงนะครับ มัน discount เนี่ยตอนปิดตลาดวันศุกร์เนี่ยลบ 8.7 นะครับ ตอนนี้ระดับการ discount เนี่ยก็ถือว่า เริ่มติดลบน้อยลงละนะครับก็กลับมาเหลือประมาณ -5 นะครับก็เป็นระดับที่มันปกติมากขึ้นสำหรับตัวของฟิวเจอร์นะครับเมื่อวานนี้ถ้าเกิดเราเล่นแบบ intraday เนี่ย bias ฝั่ง long เนี่ยมันก็พอทำกำไรแบบช่วงสั้นๆได้นะครับส่วนวันนี้นะครับผมมองภาพก็คงเป็น sideway เหมือนกันแหละนะครับเพราะวานก็ขึ้นมาแรงวันนี้ก็อาจจะต้องเป็นลักษณะของการตั้งฐานก่อนนะครับโซนแนวรับนะครับ815นะครับส่วนโซนแนวต้านเนี่ยก็คงแถวประมาณใกล้ๆตรง828 830นะครับส่วน swing trade นะครับเรายังมีติด long อยู่ตรงนี้นะครับประมาณช่วง833นะครับก็ยังต้องถือต่อไปก่อนแหละนะครับก็คงรอจังหวะถ้าเกิดมันขึ้นมาถึงเนี่ยก็คงเป็นลักษณะของการปิดเท่าทุนสำหรับตัวของการเล่นแบบ swing trade นะครับ มาดูที่ตัวของราคาทองคำดีกว่านะครับสำหรับตัวของทองคำเนี่ยโหเมื่อวานนี้คือปรับตัวลงมาแรงแรงมากนะครับคือแท่งเทียนเมื่อวานเนี่ยเริ่มจาก2392นะครับลงมาปิดที่ประมาณ2327นะครับก็เห็นว่าเป็นแท่ง candlestick แท่งแดงยาวเลยนะครับเนี่ยถ้าเราย้อนกลับมาดูเนี่ยเราแทบจะไม่เห็นแท่งแดงยาวขนาดนี้มาก่อนเลยนะครับการที่มันเกิดแท่งแดงยาวขนาดนี้มาเนี่ยนะครับก็ทำให้ เราประเมินว่าทองคำเนี่ยก็น่าจะเข้าสู่รอบของการพักตัวแล้วนะครับข้อสังเกตที่เราให้ไว้นะครับเมื่อวานนี้ก็คือว่าตอนที่ มีการยิงโจมตีกันเนี่ย ทองคำเนี่ยมันไม่ยอมทำ new high ละมันก็แปลกๆนะครับแล้วมันก็ยืนเหนือ 2,400 ไม่ได้นะครับมันก็แปลกๆเหมือนกัน แล้วก็กราฟราย60 นาทีเมื่อวานนะครับจุดที่เราให้ระวังก็คือว่า SMA 200 ถ้าเกิดมันหลุดลงมาเนี่ย มันก็จะเป็นการ confirm ภาพเชิงลบซึ่งมันก็หลุดตั้งแต่เปิดตลาดเลยนะครับ10 โมงปุ๊บก็คือหลุดเลยนะครับแถวประมาณ 2370 แล้วหลังจากนั้นก็ไหลลงมาต่อเนื่องเลยสำหรับตัวของราคาทองคำนะครับเมื่อวานนี้ถ้าเกิดใคร short ได้เนี่ยก็คงได้กำไรค่อนข้างจะเยอะมากนะครับก็ประมาณ 6-70 จุดสำหรับตัวของการลงของทองคำเมื่อวานนี้นะแต่ตอนนี้มันก็ oversold แล้วถ้าไม่ได้ short เมื่อวานตรงนี้เราคงไม่แนะนำในการไล่ short ตามละนะครับก็อาจจะรอจังหวะที่มัน rebound ก่อนมากกว่าสำหรับตัวของราคาทองคำนะครับ มาที่ราคาน้ำมันดิบ NYMEX นะครับสำหรับราคาน้ำมันดิบ NYMEX เนี่ยเมื่อวานเนี่ยมีจังหวะถอยลงมานะครับแต่ก็ยังถอยมาไม่ต่ำกว่าเส้น200วันนะครับก็อาจจะทำให้ภาพตอนนี้อาจจะเป็นลักษณะของ sideway นะครับคือก่อนหน้านี้นะครับพวกแบบ commodity เนี่ยมันค่อนข้างจะมีแนวโน้มชัดเจนคือ เป็นขาขึ้นนะครับแต่ตอนนี้ก็เริ่มค่อยๆเสียลงมาเรื่อยๆแล้วนะครับทองคำก็เริ่มพักละน้ำมันนี้พักมาก่อนหน้าด้วยนะครับก็มองภาพน้ำมันก็คงเป็นเชิง sideway มากกว่าแถวๆ80ก็คงเป็นแนวรับนะครับส่วนใกล้ๆ84ก็จะเป็นแนวต้านสำหรับ ตัวของราคาน้ำมันดิบ NYMEX นะครับ เราขอข้ามมาที่ตัวของค่าเงินนะครับสำหรับค่าเงินนะครับวันนี้ตัวแรกก็เป็นค่าเงินบาทนะครับซึ่งผมมองว่าค่าเงินบาทเนี่ยก็น่าจะเป็นจุดในการสะสม short แล้วล่ะนะครับเพราะว่าประมาณใกล้ๆตรง37เนี่ย มันก็เป็นแนวต้านจิตวิทยานะครับแถวประมาณ37เนี่ยแนวต้านจิตวิทยานะครับ แล้วก็ตัวของ RSI นะครับก็คือราคาเนี่ยทำ higher high ขึ้นมา แต่ตรงนี้ก็เป็นลักษณะของ bearish divergence นะครับปีนี้เนี่ยเราก็เจอ bearish divergence มาแล้วรอบหนึ่งในตัวของค่าเงินบาทก็คือแถวประมาณช่วงเดือนกุมภานะครับตอนนั้นเนี่ยเดือนกุมภาเนี่ยที่มันขึ้นมาทำ bearish divergence เนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดที่โอเคเหมือนกันนะครับก็ตอนนั้นประมาณ36นะครับชน ขึ้นมาชน36ที่เป็น แนวต้านเลขกลมๆนะครับเกิด bearish divergence จังหวะที่มันถอยลงมาเนี่ยมันก็ถอยมาประมาณ 35.5 นะครับก็คือมันมีการปรับตัวลงมาสัก 0.5 บาทดังนั้นรอบนี้เนี่ยถ้าเกิดเราจะมองว่า target ของการปรับตัวลงเนี่ยมันจะอยู่ประมาณไหนนะครับก็คงใช้ระดับใกล้ๆกันนะครับประมาณ 0.5 บาทก็คือประมาณ 36.5 จะเป็นแนวรับสำหรับตัวของค่าเงินบาทในการเล่นฝั่ง short นะครับ ส่วนค่าเงินยูโรนะครับค่าเงินยูโรตอนนี้มันหยุดทำ low ใหม่นะครับดังนั้นค่าเงินยูโรตอนนี้ก็คงเป็นการแกว่งออกด้านข้างมากกว่าเลขก็กลมๆนะครับ 1.06 1.07 สำหรับค่าเงินยูโรดอลลาร์ตอนนี้ก็อยู่กลางๆนะคงทำอะไรมากไม่ได้สำหรับค่าเงินยูโรนะครับ ส่วนค่าเงินเยนนะครับก็เป็นการอ่อนค่านะครับเงินบาทเงินเยนเนี่ยก็อ่อนค่าหลังจากที่ตัวดอลลาร์เนี่ยมันแข็งค่ามาต่อเนื่องในช่วงที่ผ่านมานะครับแต่ค่าเงินเยนเนี่ยมันเป็นการอ่อนค่าที่ทำ new high นะครับแล้วช่วงนี้เราจะเห็นว่าอะไรที่แบบทำ new high ไปเนี่ยไล่ short เนี่ยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับดังนั้นค่าเงินเยนที่อ่อนค่าทำ new high ไป divergence ก็ไม่มีนะครับดังนั้นก็เลยมองภาพของเป็นลักษณะของการอ่อนค่าขึ้นมาต่อนะไม่ใช่จังหวะในการสวนสำหรับ USD JPY ในช่วงนี้นะครับ มาดูที่ภาพของ Sector Rotation บ้างนะครับสำหรับ Sector Rotation กลุ่มที่มีการเปลี่ยนโซนนะเปลี่ยนเชิงลบคือปิโตนะครับ leading มา weakening นะช่วงนี้ปิโตอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ส่วน healthcare นะครับดีขึ้นนะครับจาก lagging มาในโซนของ improving นะครับส่วน food and beverage นะครับเป็นกลุ่มที่รอลุ้นมาในโซนของ leading ได้นะครับ โอเคมาที่หุ้นแนะนำดีกว่านะครับสำหรับหุ้นแนะนำช่วงนี้เราก็ พยายามเน้นหุ้นที่มัน แนวโน้มเนี่ยที่มันย่อลงมาแล้วมันไม่ได้เสียมากนะครับก็คือตัวแรกเนี่ยเราเลือกมาเป็นตัวของ SJWD นะครับสำหรับ SJWD เนี่ยเราเห็นกรอบ sideway ที่ชัดเจนนะครับกรอบล่างเนี่ยคือเส้น SMA 200 นะครับ test มาประมาณ 2 รอบละก็ยืนได้ไม่หลุดนะครับและกรอบบนเนี่ยประมาณช่วง 16.6 นะครับการที่มันถอยลงมาที่กรอบล่าง ยืนได้ไม่หลุดเนี่ยจริงๆมันมี divergence ที่กรอบล่างด้วยนะครับก็เลยทำให้เรามองว่าเป็นจังหวะในการเก็งกำไรละถึงแม้ราคาจะฟื้นละแต่ upside เนี่ยก็ยังถือว่ามากกว่าตัว downside อยู่นะครับแนวรับ 15.3 stop loss ถ้าต่ำกว่า 14.7 เป้าหมายคือ 16.1 แล้วก็ 16.6 สำหรับ SJWD นะครับตัวที่2นะครับจะเป็นตัวของ BCH นะครับสำหรับ BCH เนี่ยก็คือลงมาที่เส้น 200 วันแล้วยืนได้ไม่หลุดนะครับคือเปิดต่ำแต่ขึ้นมาปิดเนี่ยปิดเหนือเส้น 200 วันได้ตัวของ RSI ก็ถือว่ามี Divergence เหมือนกันนะครับดังนั้นแถวเส้น 200 วันที่ 20.4 ก็เป็นจังหวะในการเข้าไปรับนะครับส่วนเป้าหมายก็อยู่ประมาณ 21.1 แล้วก็ 21.5 นะครับ Stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่า 20 บาทสำหรับ BCH นะครับ ตัวถัดมานะครับจะเป็นตัวของ SCC นะครับสำหรับ SCC เนี่ยมันจะเป็นกรอบล่างของ Downtrend Channel นะครับถ้าเราตีเป็น Downtrend Channel จะเห็นเลยว่า SCC เนี่ยตอนนี้อยู่ที่กรอบล่างเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ การที่มันลงมาแตะกรอบล่างเนี่ยก็ถือว่ามีลักษณะของ bullish divergence เข้ามาช่วยด้วยในตัว RSI นะครับ Candlestick ก็มีสัญญาณของการกลับตัวแล้วนะครับดังนั้น SCC ก็สามารถเล่นรอบ Technical Rebound ขึ้นไปได้นะครับแนวรับ 244 Stop Loss ถ้าต่ำกว่า 241 เป้าหมายคือ 254 แล้วก็ 262 สำหรับตัวของ SCC นะครับ มาดูหุ้นนอกเซ็ตร้อยกันนะครับสำหรับหุ้นนอกเซ็ตร้อยนะครับเราเลือกมาตัวแรกเป็นตัว SYMC นะครับ SYMC รอบที่แล้วก็ถือว่า success ด้วยดีนะครับที่เราให้ดูไปว่าวันที่ 1 เมษาเนี่ยมันปิดเหนือ 8 มันปิดประมาณแถวช่วงประมาณ 8.5 นะครับซึ่งมันเป็นการปิด break out นะครับก็เลยเป็นจังหวะในการเล่นไปรอบหนึ่งแล้วมันก็ขึ้นไปถึงประมาณใกล้ๆตรง 9.3 นะครับแล้วหลังจากนั้นดัชนีเนี่ยมันมีการพักตัวลงมาหุ้นเนี่ยถึงมันจะแข็งแกร่งแค่ไหนแต่ถ้าเกิดดัชนีพักลงมาเนี่ยมันก็ย่อตามลงมาด้วยนะครับแต่เวลามันย่อตามลงมาเนี่ยเราก็จะใช้แนวที่มันเป็นจุดเบรกเนี่ยเป็นแนวรับนะครับเราก็ดู แถวประมาณช่วง 8.5 8.55 เนี่ยเป็นโซนแนวรับนะครับถ้ารับอยู่ก็มีโอกาสจะกลับไปที่ 8.95 และ 9.2 นะครับ stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่า 8.3 สำหรับ SYMC นะครับ ตัวถัดมานะครับเป็นตัวของ Bluebik นะครับ BBIK นะครับสำหรับตัวของ Bluebik นะครับราคาเนี่ยก็ทดสอบโลเดิมนะประมาณ 93 บาท แล้วก็ยืนได้ไม่หลุดนะคือช่วงนี้ตัวไหนที่แบบลงมาที่โลเดิมยืนได้ไม่หลุดเนี่ยก็ถือว่าดีละเพราะว่าก่อนหน้านี้เซ็ตมันหลุดโลลงมานะครับตัวไหนที่แบบยืนที่โลเดิมได้ไม่หลุดเนี่ยแล้วมี divergence เข้ามาช่วยเนี่ยพวกนี้จะสามารถเก็งกำไรรอบ technical rebound ได้นะครับแนวรับ 94 นะครับ stop loss ถ้าต่ำกว่า 92.5 เป้าหมายคือ 98 แล้วก็ 105 ซึ่งเป็นช่วงใกล้ๆกับช่วง high เดิมสำหรับตัวของ Bluebik นะครับแล้วก็วันนี้มีตัวของแนว breakout มาตัวหนึ่งนะครับก็คือตัวของ VL นะครับสำหรับ VL เนี่ยผมก็ดู pattern อยู่นะครับว่า VL เนี่ยมันเป็นการ form pattern รูปแบบของสามเหลี่ยมนะครับ ล่าสุดนะครับก็มีการเบรกสามเหลี่ยมรูปแบบของ symmetrical triangle ขึ้นมาได้แล้วนะครับสำหรับเป้าหมายของ VL เนี่ยก็อยู่แถวประมาณ 1.24 นะครับแล้วก็ 1.28 สำหรับ VL นะครับแนวรับ 1.16 นะครับ stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่า 1.11 นะครับก็ลองมาดูกันว่าตัวนี้เบรกแล้วมันจะ พุ่งได้แรงหรือเปล่า เพราะว่าฟอร์มสามเหลี่ยมมานานเหมือนกันนะครับก็ประมาณ 2-3 เดือนละสำหรับตัวของ VL นะครับ โอเคนะครับนี่ก็น่าจะเป็นหุ้นแนะนำทั้งหมดในช่วงเช้านี้ละนะครับเดี๋ยวถัดมาเราก็มาที่ตัวของคำถามดีกว่านะครับสำหรับคำถามตัวแรกนะครับเป็นตัวของ 1E นะครับ 1E โอเคสำหรับตัวของ 1E เนี่ยตอนนี้ถอยมาที่เส้นค่าเฉลี่ย 200 วันนะครับแต่ตอนนี้ candlestick มันยังไม่ได้มีการกลับตัวที่เส้น 200 วันผมเลยคิดว่า 1E อาจจะรอแป๊บหนึ่งนะครับให้มันชัดเจนก่อนว่าเส้น 200 วันเนี่ยมันยืนได้ไม่หลุดเพราะว่าตอนนี้เวลาหุ้นที่ถอยลงมาเส้น 200 วันมันเป็นโซนก้ำกึ่งเพราะถ้าตัวไหนหลุดเนี่ยกราฟมันแย่เลยนะแต่ตัวไหนถ้าเกิดมันยืนได้ปุ๊บมันจะเป็นจังหวะในการเล่นเลยนะครับให้มองภาพคล้ายๆ SJWD ก็ได้นะครับถ้าเกิดแบบอย่างเงี้ยมันเห็นว่าถอยลงมาละยืนได้ไม่หลุดอย่างเงี้ยแล้วค่อยเล่นเนี่ยผมคิดว่ามันจะปลอดภัยกว่านะครับนั้น 1E ก็คือรอให้มันมี candle กลับตัวที่เส้น 200 ก่อนแล้วก็ค่อยหาจังหวะในการเข้าไปซื้อนะครับ ถัดมาก็เป็นตัวของ CBG นะครับสำหรับ CBG ก็เป็นการ break trend เหมือนกันนะครับเนี่ยเส้น downtrend เนี่ยเริ่มมีการ break out ขึ้นไปละแต่เมื่อวานเนี่ยอาจจะเบรกแรงนะครับการที่มันเบรกแรงเราไล่ตามเร็วเนี่ยอาจจะราคาไม่ได้เปรียบนะผมเลยมองว่า CBG เนี่ยราคาที่มันโซนได้เปรียบประมาณ 64.25 นะครับส่วนโซนแนวต้านก็แถวประมาณ 68 สำหรับตัวของ CBG นะครับก็มองเป็นการฟื้นตัวแหละนะครับเพราะว่าหุ้นของตัว CBG เนี่ยเราจะเห็นว่าราคาเนี่ยมันไม่หลุด low นะครับตอนที่เซ็ตหลุด low ไปเนี่ย CBG มันยืนได้ไม่หลุดนะครับเวลาเซ็ตฟื้นเนี่ยมันก็เลยฟื้นได้ดีกว่านะครับเวลา ดัชนีมันหลุด low เนี่ยเราก็สามารถใช้เทคนิคพวกแบบ หาหุ้นที่แบบไม่หลุด low พวกเนี้ยมาเล่นได้นะครับ ตัวถัดมาก็เป็นตัวของ CK นะครับ CK ตอนนี้หลุดเส้น 200 วันลงมานะครับ Candle ยังไม่กลับตัวนะครับแล้วก็เราก็ต้องนึกภาพสังเกตไปว่าเมื่อวานเนี่ยเซ็ตก็ฟื้นตัวกันแต่ว่า CK เนี่ยมันปิดหลุดเส้น 200 ดังนั้นกราฟแบบนี้ก็คือแปลว่ายังไม่ดีนะครับ ส่วนตัวของ ACE นะครับแนวโน้มมีโอกาสลงต่อไหมก็ยังถือว่ามีโอกาสลงต่ออยู่นะครับเพราะว่ามันต่ำกว่าโลเดิมที่ 1.40 นะครับดังนั้นถ้าเกิดยังกลับมายืน 1.40 ไม่ได้เนี่ยกราฟยังแย่นะครับสำหรับตัว ACE นะครับ ส่วนตัวของ PIN นะครับสำหรับ PIN เนี่ยผมมองว่ารอเล่น bull flag ทีเดียวนะครับก็คือมันฟอร์มเป็น bull flag เนี่ยมาประมาณเกือบ2 เดือนละนะครับถ้าเบรกผ่านประมาณ 6.9 เนี่ยนะครับค่อย follow buy เป้าหมายก็แถว 7.55 สำหรับตัวของ PIN นะครับ ถัดมาเป็นตัวของ B8 นะครับสำหรับ B8 เนี่ยตอนนี้ราคาก็อยู่แถวแถวโซนแนวรับแล้วล่ะนะครับแต่ว่า candlestick เนี่ยมันยังไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะครับเนี่ยเราจะเห็นว่าตอนวันที่19เนี่ยอันนี้ candle มีหางด้านบนนะครับเมื่อวานเนี่ย candle ก็ยังเป็นเชิงลบอยู่นะครับ BA เนี่ยผมว่าก็มีโอกาสจะลุ้น technical rebound ได้แหละแต่ว่าเราอยากเห็น candle ที่มันกลับตัวดีๆก่อนมากกว่านะครับอย่างแท่งตรงนี้เป็นตัวอย่างก็ได้นะครับหรือตรงนี้เป็นตัวอย่างก็ได้ดังนั้นรอ candle กลับตัวก่อนสำหรับ BA นะครับ ถัดมาเป็นตัวของ KKP นะผมว่าเป็นอีกหุ้นหนึ่งที่ผมคิดว่าดูน่าสนใจนะครับรอบที่แล้วเนี่ยเราพยายามจะเล่น break out สำหรับ KKP นี้ขึ้นไปสุดท้ายก็ไม่เบรกนะครับแล้วราคาก็ย่อลงมาแต่สังเกตว่าการย่อลงมา KKP เนี่ยมันไม่ได้ย่อแล้วเสียนะครับเนี่ยจะเห็นว่าย่อลงมาของ KKP เนี่ย ไม่หลุดแนวรับเดิมนะครับซึ่งรอบที่ผ่านมาเนี่ยหุ้นตัวไหนย่อไม่หลุดแนวรับเดิมเนี่ยก็ถือว่าแข็งนะครับถ้าเกิดย่อมาไม่หลุดแนวรับเดิมแล้วขึ้นมาทดสอบเส้น200อีกรอบนึงได้เนี่ยผมว่า KKP เนี่ยมีลุ้นในการ break out เลยนะครับก็เล่นเป็นแนว break out ได้เป้าหมายคือ 54.5 นะครับเหตุผลหนึ่งที่ผมไม่ได้เลือก KKP เป็นหุ้นแนะนำเนี่ยเพราะว่าผมเพิ่งเลือก KKP ไปตอนสัปดาห์ที่แล้วนะครับคือปกติถ้าเกิดหุ้นตัวไหนเนี่ยที่ผมเลือกเป็นหุ้นแนะนำไปละไม่เกิน5วันเนี่ยนะครับผมจะยังไม่เลือกซ้ำนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นหุ้นที่น่าเล่นเลยล่ะนะครับก็มีโอกาสจะเบรกเส้น200วันขึ้นไปได้นะครับ โอเคถัดมาเป็นตัว OSP นะครับ OSP ผมว่าน่าจะถึงเวลาฟื้นแล้วล่ะนะครับเพราะว่ารอบล่าสุดเนี่ยที่ถอยลงมาเนี่ยอันนี้ก็ไม่หลุด low เดิมนะครับตอนนี้เราจะชอบหุ้นที่แบบ ตอนที่เซ็ตลงเนี่ยมันไม่หลุด low เดิมเนี่ยพวกนี้กราฟจะน่าสนใจนะครับแล้วถ้าเกิดเราตีเป็นเส้น downtrend เนี่ยตอนนี้ก็อยู่ในแนวของการ break out เหมือนกันนะครับรอบที่แล้วเนี่ยอาจจะเป็น false break ไปหน่อยแต่ตรงนี้ก็ การที่มันเริ่มยก low แล้วนะครับแล้วกำลังเบรกรอบนึงเนี่ยก็ถือว่าเป็นสัญญาณบวกเหมือนกันสำหรับ OSP นะเป้าหมายก็แถวประมาณ21ถึงประมาณใกล้ๆตรง 21.4 นะครับแนวรับก็คือแถวประมาณช่วงนี้เลยนะครับแนวเบรกประมาณ 20.2 สำหรับ OSP นะครับก็กราฟน่าสนใจนะครับ ส่วนตัวของ Mint นะครับ Mint อาจจะต้องรอแถวเส้น200นะครับประมาณใกล้ๆตรง30 30.75 ถึง 31นะถ้าย่อมาถึงเนี่ยผมคิดว่าแถวเนี้ยน่าจะรับได้สำหรับตัวของ Mint นะครับรอย่อนิดนึงดีกว่านะครับตอนนี้มันย่อมาแต่ยังไม่ถึงโซนแนวรับดี ส่วน Syntec นะครับ Syntec ยังไม่น่าสนใจนะครับคือตอนนี้เราชอบหุ้นที่แบบ ไม่หลุดเส้น200หรือว่า ยก low นะครับแต่หุ้นที่เราไม่ค่อยชอบเนี่ยหรือว่าเราต้องรอดูอีกสักพักนึงเนี่ยก็คือหุ้นที่หลุดเส้น up trend นะครับซึ่ง Syntec เนี่ยมันหลุด up trend ลงมาก็เลยต้องอาศัยจังหวะให้มันฟอร์มตัวก่อนสำหรับตัวของ Syntec นะครับ ส่วนตัวของ EA นะครับถ้ามันจะเริ่มน่าสนใจเนี่ยผมว่ามันต้องกลับมายืนเหนือ low เดิมให้ได้ก่อนนะครับจริงตรงนี้ก็ถือว่าก้ำกึ่งเหมือนกันนะครับมันคือประมาณ 31.75 เนี่ยแหละนะครับถ้าเกิดมันกลับมายืนเหนือ 31.75 เนี่ยก็อาจจะเริ่มพอเก็งกำไรได้ อาจจะมองภาพกว้างๆนิดนึงว่าถ้าเราเล่น 31.75 เนี่ย stop มันคือ 29 นะครับ แล้วก็เป้าหมายเนี่ยมันคือมัน 36 นะครับ ก็อาจจะเหมาะกับการเล่นระยะกลางสำหรับ EA นะครับ ถัดมาเป็น STPI นะครับ อันนี้เล่นได้นะครับ เพราะว่าราคาเนี่ยก็อยู่ที่โซนของแนวรับเรียบร้อยแล้วนะครับ Candlestick เมื่อวานนี้ก็เกิดการกลับตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ 3.18 ก็ซื้อได้นะครับ เป้าหมายก็ 3.4 3.46 ถ้าผิดทางจริงๆเนี่ยก็ต่ำกว่า 3.06 ก็เป็นจุดในการ stop loss สำหรับ STPI นะครับ ส่วนอมตะนะครับอมตะมันหลุดเทรนไปหน่อยนะครับเนี่ยจะถ้าเกิดเราดูตรงเส้น up trend เนี่ยอมตะมันหลุด up trend ลงมานะครับแนวต้านแถวประมาณ 23 นะครับส่วนโซนแนวรับเนี่ยมันอยู่แถวๆประมาณใกล้ๆ 21.6 นะครับผมเลยคิดว่าอมตะตรงนี้อาจจะยังไม่ได้น่าเล่นมากนะครับก็ถือเป็นหุ้นที่หลุดเทรนนะครับ ส่วน PTGC นะช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ราคาก็เหมือนว่าจะหลุดเทรนนะนี่หลุด up trend ดังนั้นแถวนี้ก็ยังเล่นไม่ได้สำหรับ GC นะครับ ถัดมามาดูตัวของซิงเกอร์นะครับซิงเกอร์เนี่ยเราแนะนำตอนนี้มัน breakout ขึ้นไปนะครับแถว 11 บาทตรงนี้แหละนะครับแล้วก็โดนขายลงมาตามตลาดแต่ตรงนี้ก็ให้ถือต่อก่อนละกันนะครับยกเว้นว่ามันจะต่ำกว่า 9.5 หรือ 9.45 จริงค่อย stop loss สำหรับตัวของซิงเกอร์นะครับ ส่วน HANA นะครับ HANA ก็อาจจะพอมีรอบ rebound บ้างแหละนะครับถ้ารับก็รับประมาณ 36.5 ตรงนี้นะครับแล้ววาง stop loss ไว้ที่ 35.25 ส่วนเป้าหมายคือ 39 สำหรับตัวของ HANA นะครับ มาดู J-Park ดีกว่านะครับ J-Park กราฟเป็นไงบ้าง สำหรับJ-Park นะครับ J-Park ผมว่าตรงนี้กราฟเริ่มดีขึ้นละนะครับคือเราต้องไล่ไปตั้งแต่ตรงนี้นะครับคือ J-Park เราไม่ค่อยชอบตอนที่มัน หลุด low ตรงแท่งนี้นะครับวันที่ 19เนี่ยหลุดแรงเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองดูพัฒนาการกันเวลาหุ้นนี่มันแบบ มันเป็นเชิงลบเนี่ยแล้วเราจะเริ่มเปลี่ยนมาเป็นเชิงบวกเนี่ยเราดูอะไรนะครับก็คือว่าเวลามันหลุด low มาเนี่ยเราก็จะดูว่าโอเคมันยังทำ low ใหม่อยู่หรือเปล่าถ้ามันยังทำ low ใหม่อยู่เนี่ยยังไม่น่าเล่นแต่ว่าล่าสุดเนี่ย J-Park เนี่ยเราจะเริ่มเห็นละว่าราคาเนี่ยเริ่มไม่ทำ low ใหม่ละนะครับแล้วก็การปรับตัวขึ้นเนี่ยนะครับมันกำลังมีแนวต้านอยู่แถวประมาณเส้นค่าเฉลี่ย20 วันนะครับดังนั้นถ้าเกิดเบรกเส้น 20 วันที่ 5.9 ได้ก็ซื้อได้นะครับวาง stop loss ที่ 5.55 นะครับส่วนเป้าหมายเนี่ยอาจจะเป็น 6.3 ถึง 6.4 ก็คือจุดที่มันเคยหลุดลงมาสำหรับ J-Park นะครับตอนนี้ก็เริ่มถึงเวลาในการเล่นได้ละถ้าเกิดเบรกเส้น 20 วันสำหรับ J-Park นะครับ ส่วน JMT นะครับ JMT ผมว่าก็อาจจะต้องรอให้มันทำ pattern ใหม่ก่อนนิดนึงเพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ย เราไปโดนสามเหลี่ยมแล้วไปเจอเบรกหลอกนะครับดังนั้นเวลามันเจอสามเหลี่ยมแล้วที่มันเบรกหลอกไปเนี่ยเราก็ต้องรอ pattern ใหม่ให้มัน สร้างขึ้นมานะครับตอนนี้ก็อาจจะยังไม่เห็น pattern ใหม่สำหรับ JMT ก็รอดูไปก่อนนะครับ ส่วนปตท.สผ.นะครับก็มันก็ถึงโซนที่เราคิดว่ามันก็เป็นโซนแนวต้านนะ63 64 163 164เนี่ยมันก็ ชนแล้วมันก็โดนขายนะครับผมคิดว่าปตท.สผ.เนี่ยก็อาจจะรับคืนเนี่ยแถวประมาณ150 155.5 ถึงประมาณ 156.5 นะครับย่อมาแถวนี้ก็น่าจะพอรับได้สำหรับปตท.สผ.นะครับเดี๋ยวขอตัวสุดท้ายแล้วกันสำหรับช่วงเช้านี้นะครับสำหรับ LH นะมีทุน8บาทถามว่ามีโอกาสหลุดไหมนะผมว่า8บาทอาจจะยังยากอยู่นะครับคือเต็มที่ Land and House เนี่ยผมก็ยังให้แค่เส้น200วันประมาณแค่ 7.8 สำหรับ Land and House นะครับวันนี้ก็น่าจะหมดเวลาทางเทคนิคในช่วงเช้าละนะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายเราค่อยไปอัปเดตกันได้ต่อในรายการ Chart Perspective นะครับก็เดี๋ยวเราจะคุยภาพ เซตอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าภาพเซตเนี่ยเราจะเอาพวกเบรกเนี่ยมาให้ดูประกอบด้วยนะครับนี่ก็ลาไปก่อนเพียงเท่านี้ในช่วงเช้านะครับสวัสดีครับ
แฟนเพจ yuanta ที่รับชมผ่านทาง YouTube อย่าลืมกดไลค์เพื่อให้กำลังใจพร้อมกับกดปุ่ม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ สำหรับแฟนเพจ yuanta ที่รับชมผ่านทาง Facebook อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสำคัญจากทางเรา และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม See First เพื่อรับการแจ้งเตือนนะคะ